ตรงนี้ทางดี
ดูน้ำดิใสมากเลยอ่ะ
ไม่มีท่าเขาบอกไม่มี
ไม่ ลองถามก่อนว่าติดตามmanusia yangทำ
เดินไป เดินไปก่อน
ไม่ใช่กระท่อมแบบท่อม
ดอกมันคว่ำ
อ๋ออันนี้คือถึงแล้วเหรอ
จากนี่
ใช่ใช่ใช่
ต้น
นี่จะบานแล้วไม่นาน
ใส่อันนึงก็คือว่าบานแล้วแต่ว่าเถาวัลย์
ต้นมันนะ
เอ๊ะนั่นน้ำเปาะอีกเลย
รากเถาวัลย์
ใช่เมน
มันจะบาง
มันคือเต่า
ก็ควรระวังคือสัมผัสให้น้อย
ก็สัมผัสให้น้อยที่สุด
ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ต้นนี้
รู้จักลูกตาลตะโนดใช่ไหมมันเหมือนลูกตาลตะโนด
กะหล่ำปลีใช่เลย
พูดถึงไอ้ย่านเล็กนะแต่ประมาณดอกใหญ่ๆใช่
ได้ได้ได้
สามดอกปับ
ต้องทำมากี่อาทิตย์ได้
โอ้ก็หลายเดือนครับ
ไม่กี่วันก็คือ
เป็นเดือนครับนั่นแหละมันช่วงนี้มันหน้าร้อนด้วย
มันมีกลิ่นเหม็นอย่างนี้เหรอ
ครับข้างล่างนี้เออน่าจะพอ
ดอกเดียวนี่ นี่ดอกหนึ่ง
ปีมันเหมือนกะหล่ำปีมากเลยใจว่ามันน่าจะบานไอ้ผุดมาจากดินอ๋อมันอยู่ที่
ต้องเดินไกลหน่อยนี่นี่นั่น แต่ว่านั่นแหละแต่การเดินก็คือระวังมากที่สุดครับ
ครับลองวัดดูวัดดู
ประมาณเดี๋ยว
ใหญ่มันไม่ออกดอก มันออกดอกเฉพาะเท้า
ข้างในน่าจะยังมีแหละ
แล้วมันไกลเดินไกล
เข้าไปน่าจะมียิ่งเยอะ ระวังนะเดินไปเดินมา
ตัวนี้ตัวตึง
โอ้โห
Tapi sedung ni. Mana?
เหงื่อแห้งแล้ว
ทำไมยิ่งแห้งยิ่งแมงวันตอม
เดี๋ยวจะออกไหมเหงื่อจะออกไหม เดี๋ยวฉันถ่ายจากตรงนี้ให้เพราะว่าตรงนี้มันย้อนแสง นี่ นี่เห็นไหมมีสองสามอัน
ครับสำหรับบัวผุดที่นี่การพบเจอก็จะ เป็นการบอก พูดคุยกับ พรรคมนิตมารยาคือชาวคอมสมัยก่อนซึ่งมีบทบาทอยู่มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ ก็ได้ออกไปบอกเล่าชาวบ้านว่า รู้ว่าตัวนี้ก็คือเป็นยาตัวหนึ่งที่ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ชาวบ้านที่ต้องการอยู่เหมือนกันก็เลยไปบอกชาวบ้านว่าตรงจุดนี้มีดอกบัวผุดเกิดอยู่นะที่นี่ณช่วงนี้คือเราก็ต้องทำความเข้าใจอย่างเดียวครับเราจะไปลบล้างความเชื่อของเขาเป็นไปไม่ได้เรา ไม่สามารถเอาเหตุผลอะไรมาล้างเขาได้อยู่แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าถ้า เนื่องจากว่าความเชื่อของกลุ่มพวกเราเนี่ยรู้ว่าบัวผุดไม่ใช่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวในพื้นป่าฮาลายังมีอีกหลายจุดหลายที่ในพื้นป่าฮาลาเราก็สามารถหาที่อื่นมาได้ซึ่งมันไม่ใช่จุดนี้ซึ่งจุดนี้เราขอ ชาวบ้านว่าช่วยกันอนุรักษ์ตรงนี้ดีกว่าเพื่อไว้เป็นวิทยาทานไว้เป็นที่ศึกษาของชุมชนหรือว่าของเยาวชนนักเรียนต่อไปครับ เนื่องจากว่าเป็นหาทางเลือกกิจกรรมทางเลือกให้นักท่องเที่ยวเราก็เลยมาสืบเสาะหาสถานที่ใหม่ๆนอกเหนือจากที่อื่นอีกหลายๆที่ก็อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นว่า มันน่าสนใจมากซึ่งสามารถเข้าถึงได้ง่ายคือเนี่ยแหล่งบัวผุดที่นี่ครับเราก็ตอนนี้คือเราก็พยายามจะ ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน กลุ่มบ้านกลุ่มนี้แล้วก็ ตั้งกลุ่มเยาวชนมากลุ่มหนึ่งเพื่อดูแลหรือว่า อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวที่สนใจมาที่นี่ก็สามารถ ประสานผ่านให้อบต.หรือว่า เยาวชนกลุ่มนี้มาได้
จริงๆแล้วที่ผมทำ เฟซมานี่ก็คือจุดประสงค์แรกก็คือจะให้เขารู้ว่าในบ้านเรามีอะไรดีๆอีกหลายอย่างยังไม่รู้ เพราะที่ผมลงไปก็ลงไอ้บัวผุดนี้เขาติดตามกันเยอะนะเพราะว่าไอ้บัวผุดนี้ไม่ใช่ว่าจะหาดูได้ง่ายเพราะว่า ในพื้นที่เรามีเยอะจริงแต่ว่าต้องเดินไปไกลเพราะว่าต้องเดินไปเข้าในป่าลึก ตรงนี้มันเดินแค่ประมาณ กิโลกว่าๆก็ถึงที่บัวผุด ที่ผมลงไปในดูในคอมเมนต์ของผมนะเพราะว่าดูในคอมเมนต์เขาบางทีคนอายุ70 80ก็ยังไม่เคยดูในชีวิตครั้งแรกเขาบอกว่าเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยดูไอ้บัวผุดตอนนี้ก็ผมได้คุยกับ เยาวชนในหมู่บ้าน แล้วก็ ทีม ผู้นำหมู่บ้านคุยกันเรื่องพัฒนาอนุรักษ์ของดีของเรา เลยคุยกับเยาวชนว่าจะตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มอนุรักษ์ของบ้านนากอเพื่อดูแลสิ่งดีของเรา ไม่ให้หาย จากหมู่บ้าน เพราะว่าที่นี่ที่เดียวที่หาดูได้ง่าย ครับก็เลยจะตั้งกลุ่มเพื่อ จะให้ถ้านักท่องเที่ยวจะมาชม เราก็จะเอาทีมนี้มา พามาชม บัวผุด เราได้ อนุรักษ์ของดีแล้วก็สองนี้ผมคิดว่าจะสร้างรายได้ให้หมู่บ้าน แล้วก็ให้กลุ่มเยาวชนน้องๆ ที่ยังไม่มีงานทำประมาณนี้ครับ